คำถามทดสอบจิตใจพ่อแม่ EP 2นะครับผม
อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
คือ dark กว่า EP แรกไหม
EP แรกนี่คือ
dark กว่าเยอะอยู่
โอเคได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมถามจาก soft ๆเลยนะพี่
ได้ครับ
อ่ะ
ครับผมคำถามแรกนะครับพี่คิดว่าพวกพี่กล้าดุลูกกล้าตีลูกตัวเองไหมครับ
ไม่ soft ก็กล้านะ
อย่าแต่ไม่ต้องมีเหตุผลนะ
ดุแต่ไม่ตีบอกพี่เจแล้วห้ามตีลูกเราเคยไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพ่อแม่ที่เขาทำโทษลูกโดยการที่ยืนพิงหันหน้าเข้าผนังอยู่ในห้องมืดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผมคิดว่าน่าจะแบบโอเคกว่าบางทีถ้าเด็กมันดื้อมากเกินไปเราอาจจะตีบ้างอะไรเงี้ย
มันต้องนานๆตีทีนะอย่าตีทุกวัน
ใช่อย่าตีบ่อยใครดุลูกอีกคนนึงก็ต้องคอยโอ๋แต่ถ้าถามว่าจะตีไหมสำหรับผมผมว่าตัวผมนะผมมั่นใจเลยว่าผมจะตีลูกไอเนี่ยไม่แน่
โอ้ แต่เขา ตีกับดุแน่นอน
ถ้าตัวตีลูกเขาก็จะตีตัว
ดีตีตูดกู
พี่คิดว่าพี่สองคนเนี่ยจะตามใจลูกมากไหมพี่
ไม่
ไม่
ถ้าเรื่องของการแบบซื้อของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นช่วงที่เราเห่อลูกแหละอาจจะแบบมีตามใจบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่พอเขาเริ่มโตมาในแบบขวบ2ขวบแล้วสิ่งที่เราอยากจะปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กอ่ะเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่าถ้าสมมติว่ามีลูกลูกบอกป๊าหนูอยากได้ของชิ้นนี้นะอาจจะแบบว่าอ่ะหนูไปล้างจานถ้าหนูล้างจานป๊าจะให้20ให้เขาแบบว่ารู้จักคำว่าทำงานเพื่อแลกกับเงินแล้วก็ไปซื้อของที่เขาอยากได้ใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะติดนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าลูกของพี่เนี่ยมีเพื่อนที่ชวนกันไปเกเรเนี่ย
เอาแล้วเข้าสู่โหมด
พี่มีวิธีจัดการยังไงครับ
4 King แล้วเราก็คงจะพูดในมุมที่เราเคยผ่านมาแหละนะแต่เราก็คงไป feel แบบว่าไม่ได้ให้ลูกเลิกคบเพื่อนแต่อาจจะคอยให้คำแนะนำเขาเพราะว่าเด็กอ่ะยิ่งพ่อแม่ไปให้เลิกคบเพื่อนอ่ะเขาจะมองพ่อแม่ไม่ดีละแต่เราเพียงอาจจะต้องคุยกับเขาว่าหนูไปทำงั้นเพื่อเพราะอะไรไม่ใช่จู่ๆไปถึงปุ๊บเราอาจจะแบบเฮ้ยมึงเลิกคบเพื่อนมึงเดี๋ยวนี้เพื่อนมึงเหี้ยมากเลยนะอะไรเงี้ยมันทำงั้นไม่ได้ไงแต่ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆเราก็ถ้าสมมติว่าลูกมันต้องการที่อยากจะลองใช้ชีวิตงั้นเราอาจจะให้เขาลองไปนะต้องให้มันเจอกับตัวมันถึงจะรู้สึก
ถ้าลูกของพี่เนี่ยติดยาเสพติด
โอ้ไอ้เหี้ยหนักละไอ้สัตว์
ติดยาเสพติดเหรอ
ติดยาเสพติดทำไมลูกไม่จ่ายสด <laughs> ไม่ใช่
ติดยาเสพ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยลูกถึงขั้นที่แบบว่าติดยาเสพติดหรือแม้กระทั่งเราเห็นว่าเขาเล่นยาเสพติดแจ้งตำรวจจับเลยไม่ช่วยเหลือด้วยให้โดนจับไปเลยแล้วก็เป็นคนแจ้งเองด้วยมึงดูไว้นะถ้ามึงเห็นคลิปนี้กูแจ้งตำรวจจับมึงแน่
ถ้าเกิดว่าลูกของพี่สองคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคุยกับพ่อแม่เป็นคนที่ปิดกั้นพ่อแม่เนี่ยพี่จะทำยังไงครับ
มันต้องมีสาเหตุก่อนว่าทำไมมันถึงไม่คุยกับเรา
เนี่ยมันเป็นเพราะมันมีปัจจัยนะที่เด็กไม่กล้าคุยกับพ่อแม่เนี่ยย้อนกลับไปถึงคำถามที่1คำถามที่2เพราะว่าพ่อแม่เขาดุเกินไปทำให้ลูกไม่กล้าแบบคุยกับเราไม่กล้าพูด
ใช่ ใช่ไม่กล้าแบบแสดงความคิดเห็นนู่นนั่นนี่กับเรา
ใช่ สิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือทำเองก็ได้ให้ผมเป็นเพื่อนกับลูกต่อให้ลูกจะมีแฟนเราก็เทียบพาลูกกูไปหาแฟนเลย
อืม
พาไปเที่ยวกับแฟนเลยอยากให้มันรู้ว่าถึงจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็จริงแต่พ่อก็เป็นทุกอย่างให้กับลูกได้วันหนึ่งถ้าลูกเขาไม่กล้าพูดอะไรกับเราเราอาจจะหากิจกรรมก็ได้ไปเที่ยวกับลูกไปนู่นไปนี่ทำยังไงก็ได้ให้มันเริ่มสนิทกับลูกมากๆอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบแต่บางทีเราก็ต้องหลับตาข้างนึงเพื่อให้ลูกเราสบายใจประมาณนั้นกูเริ่มใจไม่ดีแล้วตั้งแต่ลูกกูติดยาแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เออต้องเริ่มสนิทกันใหม่
ถ้าลูกพี่อกหักอ่ะทำไงครับ
ผู้ชายพาไปตีผู้หญิงพาไปบาร์โฮส